เท่ไหมคะ
Nagatoro これ、なんかこう火山、火山がバーッて山
อืม อ่า
がさ、
ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหม
うん、いいさ、川のとこに岩がいっぱいある。
มี แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็มีภูเขา มีจินจาใน ในถ้ำด้วยนี่ เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ วันนี้ป้าปาโจ มาม๊าก้อย แล้วก็น้องเกงกิเราจะไปเที่ยวกันนะคะ อากาศญี่ปุ่นตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ ก็เลยหาที่เย็นๆสนุกๆไปกันนะคะ วันนี้จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆ ออกไปเที่ยวที่อื่นด้วยการไปด้วยรถไฟนะคะ กิงกิก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ก้อยก็กำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ โชคดีที่ อพาร์ตเมนต์ที่ก้อยเช่าอยู่เนี่ยมัน อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเดินไปไม่ไกลมากนะคะ ก็ออกกำลังกาย เดินไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟแล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้พี่โจเขาเป็นคนชวน ไปเที่ยวนะคะ เขาบอกว่าที่ที่เที่ยวเนี่ยมันจะเป็นที่ที่มีภูเขาด้วย มีแม่น้ำด้วย ก็เหมือนกับคนเมืองทั่วไปอะค่ะ ที่เราอยากจะไปเที่ยวที่เดียวที่ที่มันไม่ร้อนนะคะ ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเนาะ ค่ะเดี๋ยวก็จะใช้ทางลัดแล้วก็เดินไปนะคะ เดินมานะคะ เดินมาถึงใกล้ๆกับสถานีรถไฟก็จะมีบ้านเก่าๆนะคะ แล้วบ้านของเขานี่ก็ปลูกต้นองุ่นด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูสิ เท่ไหมคะ องุ่นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม องุ่นจะไม่ค่อยสวยนะมีแมลงนะคะ ปกติคนญี่ปุ่นจะเอา กระดาษไปห่อนะ ห่อแต่มันสูงเกินนะคะ มันห่อไม่ได้ ที่ฤดูร้อนของญี่ปุ่นนะคะ เขาจะใช้อันนี้ค่ะ เป็นไม้ไผ่ที่เขาสานเป็นคล้ายๆกับ เอาไว้บังแดดนะคะ เรียกว่าซึดาเระนะคะซึดาเระก็จะให้ดู บางบ้านก็ฤดูร้อนแดดจะแรงมากๆเลย ก็จะใช้อันนี้นะคะทำแบบนี้สำหรับบ้านญี่ปุ่นนะคะทำให้เย็นนะคะ โดยไม่ต้องแบบ เปิดแอร์นะคะ อยู่แบบธรรมชาติเนาะเนี่ย ก้อยกับพี่โจเราไม่มีรถยนต์นะคะ เรามีแค่จักรยานนะ แล้วก็เลยใช้ รถไฟฟ้า แล้วก็รถสาธารณะต่างๆนะคะ แล้วก็ฝึกให้เจ้านี่นะคะ เจ้านี่ ขึ้นรถขึ้นอะไรแบบนี้ด้วย นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น ที่นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ ข้างๆก็จะมีแท็กซี่ แท็กซี่จอดบริการอยู่นะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นแท็กซี่จะไม่เยอะมาก เขาจะจอดเป็นระบบอย่างเงี้ยนะคะ มีร้าน ร้านอาหารนะคะ ราคาไม่แพงนะ สามร้อยเก้าสิบ เยนเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู เราถ้าแบบเราหิวนะ ก่อนขึ้นรถไฟแล้วก็มีอาหารให้กินนะคะนี่ เนี่ยค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะที่ไทย ก็ห้าร้อยเยนก็มีนะคะ สี่ร้อยก็มี ถูกที่สุดก็ สามร้อยห้าสิบห้า เยนนะคะเนี่ย สามร้อยห้าสิบห้า เยนก็ ประมาณเก้าสิบ ประมาณร้อยหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อย เครื่องดื่มก็มี โอเค อันนี้ตู้จดหมายนะคะ นี่ค่ะ แผนที่ของเมือง เราจะขึ้นไป เห็นไหม การขึ้นบันไดแล้วก็การขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ จะแล้วแต่ภูมิภาคแล้วก็จังหวัดด้วยนะคะ โดยโตเกียวการขึ้นบันไดหรือการขึ้นบันไดเลื่อนก็จะชิดซ้ายค่ะ ส่วนโอซาก้าก็จะชิดขวานะคะ แต่บางภูมิภาคก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราสังเกตคนอื่นแล้วก็ทำตามค่ะ รับรองไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมีที่ซื้อตั๋วอัตโนมัติ
これがあれば、切符買わなくてもいい。
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ตั๋วก็ได้
うん。バンコクのラビットカードと同じ。
เหมือน อ่า บาง เหมือนแรบบิทนะคะ บ้านเรานะคะ อืม วันนี้เราจะไม่ซื้อตั๋วนะคะ เราจะใช้สุยกะนะคะ เหมือนแรบบิทการ์ดบ้านเราอะค่ะ ใช้โดยการแบบแตะลงไปหลังจากที่เราแตะ แตะ แตะบัตรแล้วนะคะ เราก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับเด็กจะฟรีนะคะเพื่อนๆ เด็กฟรี แต่ว่าผู้ใหญ่จะเสียเงิน ประมาณ สองพัน กว่าเยนนะคะ หนึ่งคนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งนะ ตอนนี้รถไฟของเรายังไม่มานะคะ ยังไม่มา เมื่อกี้พอดีว่าเราอาจจะมาช้าไปมันก็เลยไปแล้วนะคะ หนึ่งขบวน แต่เดี๋ยวเรารออีกหนึ่งขบวนมานะคะ เกงกิตื่นเต้นมากค่ะ ชอบรถไฟมาก เดี๋ยวไปหาที่นั่ง นั่ง
電車来る、電車来る。
เกงกิรถไฟกำลังจะมาแล้วลูก เห็นไหม
はい。
ないとダメな方がいいよ。向こうでいっぱい取る。
รอแค่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ รถไฟที่เราจะขึ้นก็มาแล้วค่ะ นั่นก็คือรถไฟคันนี้ค่ะ รถไฟญี่ปุ่นกับรถไฟไทยจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือรถไฟญี่ปุ่นจะมีความยาวมากที่สุดก็คือ สิบห้า ขบวนค่ะ ซึ่งขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่มีความยาว สิบห้า ขบวนนะคะ ยาวมากๆเลย
まもなく普通電車ございますから、籠原行き、これからホームでお待ちください。くじにじゅうごふんです。籠原行きはに遅れが発生しておりますが、ただいまは時刻通りで。
จุดมุ่งหมายในการเดินทางไปเที่ยวธรรมชาติในครั้งนี้ก็คือสถานีรถไฟนากาโทโระค่ะ โดยเราจะต้องเดินทางด้วยรถไฟสองขบวนนะคะ ขบวนแรกจากสถานีแถวบ้านไปที่สถานีคุมากายะค่ะ ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที เพราะว่ารถไฟเป็นรถไฟด่วนค่ะ จะจอดสถานีแค่ห้าที่ที่สำคัญเท่านั้นนะคะ จึงใช้เวลาเร็วมากเลยค่ะ
ジャンプ、ジャンプ、ジャンプ。
ที่สถานีนี้นะคะก็จะต่อชินคังเซ็นได้นะคะ ชินคังเซ็นเราก็ต้องซื้อ ตั๋ว ตั๋วจะเป็นเครื่องซื้ออัตโนมัติตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ ประตูของชินคังเซ็นนะคะ ก็จะราคาแพงนะคะ แพงมากสำหรับ ที่ญี่ปุ่นนะ เราก็จะไปด้วยรถไฟธรรมดานะคะ รถไฟฟ้าธรรมดา พอมาถึงสถานีรถไฟคุมากายะแล้วนะคะ ท้องก็เริ่มร้องค่ะ ก็เริ่มเหนื่อยนะคะ เพราะว่ามากับเด็กด้วย ฉะนั้นแม่ก้อยกับพ่อโจแล้วก็น้องเกงกิก็เลยจะเดินเล่นนะคะ หาที่ดื่มที่กินแล้วก็พักผ่อนสักนิดนึงนะคะ แล้วจะต่อไปที่สถานีรถไฟนากาโทโระค่ะ ออกจากสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ทำการเดินเล่นกันก่อนค่ะ สำหรับสถานีรถไฟคุมากายะนะคะ แม่ก้อยจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีซูเปอร์ที่เป็นแหล่งขายผักพื้นบ้านท้องถิ่นนะคะ จะราคาไม่แพงค่ะ จะเป็นผักผลไม้ที่ราคาถูก แต่ว่าจะเป็นผักที่ปลูกในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูไปเดินเล่นกันนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ เราก็ซื้อตั๋วต่อนะคะ เพื่อไปอีกหนึ่งสถานีนะคะ เนี่ยก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ลงแบบนี้นะคะ มีที่เที่ยวอื่นๆที่เขามีบอกให้นะคะ มี แต่ละเดือน อะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ ตรงไหนอ่ะเนี่ย ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะที่ก็จะไปก็คนไม่เยอะมากนะคะ คนน้อยอ่ะ หลังจากที่เราขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟคุมากายะแล้วนะคะ ก็จะเป็นรถไฟสายท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะ รถไฟนี้นะคะจะใช้เวลาในการเดินทางไปถึงสถานีรถไฟ Nagatoro เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเป็นรถไฟที่จอดทุกสถานีนะคะ เป็นรถไฟท่องเที่ยวค่ะ
長瀞、これ。長瀞。
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวนะคะ ที่นี่ก็จะมีภูเขา มีแม่น้ำนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยววันนี้ ก็ ไม่เยอะมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับทุกวันเนาะ แต่ว่าก็ถือว่า มีพอสมควรเลยค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามายังไงนะคะ ก็ให้แบบเดินตามคนอื่นนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะมีล่องเรือ ก็เดินตามคนอื่นไปเลยค่ะ คนเยอะทุกวันนะคะ ก็ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เนี่ยที่เราซื้อตั๋วไว้ ดูแผนที่กันนะคะ แผนที่เพื่อจะได้รู้ว่าไกด์ไลน์ว่ามันจะมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
昔ここで火山があった。こう火山、火山がバーッと山。
อืม อ่า
そ
ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหม
う。うん。せんひゃくまん年前。
อืม
万ね。うん。
<laughs> หลายหมื่นปีที่แล้ว
こういうとこや、こういうとこ。岩がいっぱいある。
ก็จะมีหินแบบนี้
こう。
มี
川のとこに岩がいっぱいある。
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็มีภูเขา มีจินจาใน ในถ้ำด้วยนี่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีวิว วิวของที่นี่สวยมากเลยนะคะ วิว วิว โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูนะคะ ไม่รู้ไปครบหรือเปล่านะ แต่ก็จะลองพยายามดูนะคะ มัน มันกว้างมากเลยนะคะพี่โจ
長瀞、
อืม
さっきの野上、さっきの樋口、こっちから来た。
อืม
いち、に、さん。
โห
この辺がみ、え
กี่กิโลเนี่ยวันเนี้ย
ー、あ多分全部で、これがさんキロだから、何キロ、
<laughs> อ่ามีจักรยานด้วยอ่ะ
うん、全部でごキロぐらい。
ห้ากิโลเหรอ เดินได้ไหมเนี่ยห้ากิโล
で、自転車借りれる。
อ๋อสามารถเช่าจักรยานได้
うん、自転車。
อืม ก็ดีค่ะ
ね、お寺がいっぱいある。
มี โห มีวัดเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆวัดแบบ
で、ここは神社とか、
จินจาก็มีวัดก็มีนะ
博物館、
อืม
お寺。
อ๋อ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินไปเที่ยวนะคะ พี่โชทั้งหมดฟรีไหมคะ
何が？
ภูเขาที่เข้าไป
ああ、
มีเก็บ
さ、さま、ธรรมชาติฟรี。
อ๋อ ธรรมชาติฟรีนะ
全部、うん、自然のものは、うん、ただ。
อ๋อ
神社も山も川もただ。ただ、ボートとか乗るのはお金かかる。
わかったあ、わかった。อ๋อそうだねอ่าถ้าถ้าล่องเรืออันนี้จะมี
これボート。
จะต้องเสียเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปเที่ยวธรรมดา
大人せんはっぴゃくえん
เนี่ยค่ะ
からさんぜんさんびゃくえんまで。これボート。川を下る。
อืม ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยเยนนะคะ เด็กก็ประมาณเก้าร้อยเยนนะคะ แบบ แต่ถ้าเกิดเราไม่ล่องเรือเราจะเดินเที่ยวก็ไม่เสียเงินนะคะ ธรรมชาติทั้งหมดจะฟรี
神社行ってみる？
เอออิเตมิรุให้
これね。
ก็จะมีหลายอย่างให้เที่ยวนะคะ
宝登山神社。
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
宝登山神社。
มีจินจานะคะมีชื่อเสียงโพโดซัน
向こう。うん、ここ、ここはNagatoro 駅。
อืม
向こうに行くと川がある。岩畳。岩畳。
อืม
岩がいっぱいあるね。
มี
畳、畳みたいに、うん、畳みたいに岩がある。
หินภูเขา <laughs> โอเคโอเคโอเค
川に行きたい。はい、行こう。歩こう。
กีอยากไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจินจาก่อนใช่ไหมคะพี่โจ
神社に行こう。
ไปจินจาก่อนนะคะ เราจะไปจินจานะคะ ไอ้สีขาวๆเนี่ยมันเรียกว่าโทรินะคะ
鳥居。
โทริ ก็คือแบบเหมือนบ้านเราก็เรียกประตูโขนวัดนะเนาะ แต่นี่ไม่ใช่วัดอะค่ะ มันเป็น
鳥居は普通赤、赤、赤ね。
จินจา เออปกติพี่โจบอกว่ามันเป็นสีแดง
これは白。
แต่อันนั้นเป็นสีขาว ก็เท่ดี <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นต่างจังหวัดที่น่าเที่ยวนะพี่โจ อากาศมันดีอ่ะ ต้นไม้ก็เยอะ ร่มรื่นด้วย ถือว่านั่นนี่
カボス、うん、ライムと一緒、レモンみたいな。
ข้าวบะสือ อ๋อ เหมือนมะนาวนะคะ
一袋ひゃくえん。
เขาขาย
うん。
หนึ่งถุงหนึ่งร้อยเยนก็ถุงละสามสิบบาทเนาะ
で、ここにお金入れる。
<laughs> นะคะ แล้วก็ใส่เงินที่นี่ เนี่ยถืออันนี้นะคะ ถุงละหนึ่งร้อยเยนแล้วก็ใส่เงิน ถุงนึงก็มีประมาณสามสามลูกอย่างเงี้ย เหมือนมะนาวนะคะ เหมือนมะนาว รสชาติเปรี้ยวนะ หินนะคะ หินสวย หิน
水晶、
หินสี
クリスタル、
อือฮึ
化石。
อือฮึ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีร้านขายพวกของแบบนี้อยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้าง เนี่ยค่ะ ร้านค้าชุมชนแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็ซื้อเป็นของฝากให้เพื่อนก็มีนะ มีนางรำของไทยด้วย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นอ c เซสซอรี่นะ โอ้ยไม่แพงนะคะเพื่อนๆนี่ ชิ้นละหนึ่งร้อยเยนก็สามสิบบาท หรือจะซื้อเป็นเม็ดๆเนี้ย เอาไปแบบร้อยเองก็ได้นะ เฮ้ยนึกถึงคุณพ่อของพี่โจอ่ะ คุณพ่อพี่โจเขาชอบสะสมหินสวยๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ สองร้อยเยน หนึ่งร้อยเยน ลูกปัดสี ของทำแบบ handmade อะค่ะ เพื่อนๆดูดิ เนี่ยก็นึกถึง คุณพ่อของพี่โจ เขาชอบมากๆเลยอะ ขึ้นไปที่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาล้างมือกันก่อนนะคะ
はい、元気に手を洗って。
เดี๋ยวให้เกงกิ ล้างมือให้คุณลุงคุณป้าดูนะ
はい。
ล้างมือ
はい、大丈夫。こっちおいで。はい、手がきれいになったね。
ค่ะ ล้างมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่
昔は、昔は手と口をきれいにした。で、今は口はやらない。コロナウイルスのためやらない。
อืม อือฮึ เฮ้ยจะบอกว่าสมัยก่อนจะต้องล้างมือนะคะ ล้างมือแล้วก็ต้องบ้วนปากด้วย แต่ว่าตอนนี้ด้วย สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะ ก็เลยเขาไม่ไม่บ้วนปากนะ ล้างมือโอเคแล้วค่ะ
上上がろう。はい。階段登るよ。上がってって。
ขึ้นไปข้างบนนะคะ
はち、きゅう。バイバイする。はい、元気にお願いしようか。はい。手を叩いて、ロボットになりませんって。はい。鎌のとこ見て、はい、手を振って。
หลังจากที่เราไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปที่ซุปเปอร์นะคะ ไปที่เซเว่น ไปทำการซื้อพวกโอเบนโตะ โอนิกิริ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ ดื่มกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะไปแม่น้ำต่อค่ะ หลังจากที่เราไปฝากท้องกับเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีซื้อโอนิกิริ แล้วก็ขนมเอาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่แม่น้ำ ตอนนี้เราเดินไปที่แม่น้ำอยู่ แถวนี้ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนนะคะ เพราะว่ามีโคโรนาไวรัสก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีคนเยอะนะ ร้านก็บางร้านก็ไม่เปิดนะคะ ก็เปิดแค่บางร้านเท่านั้นเอง ถ้าคนเยอะๆน่าจะสนุกนะคะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำแล้วนะคะ แม่น้ำสามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะ ดีจะพาลิงมาปล่อยพลัง
川下りできる。
อืม มีเรือด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่น้ำนะ แม่น้ำข้างล่าง ที่นี่เข้าฟรีนะคะ ไม่มีค่า ไม่มีค่าใช้ใช้จ่ายไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้นนะคะ
うん。はい。だから、い
นี่ค่ะก็จะขึ้นไปบนเหมือนกับหินนะคะปีนขึ้นไปแล้วก็ข้างบนจะมีวิวเดี๋ยวไปดูวิวกันนะคะ คนเยอะอยู่นะ พี่โจกับเกงกีเร็วมากเลยตรงนู้นนะคะจะเป็นเรือแบบเรือพายไม่ใช้เครื่องยนต์นะคะ ก็จะใช้คนสองคนพาย แบบญี่ปุ่นโบราณ จะมีอยู่แถวนี้ค่ะ มีอยู่หลายที่เนาะพี่โจเนาะแต่ตรงนี้ก็วิวสวยดีค่ะเพื่อนๆ ลมก็เย็นด้วยน้ำก็น่าจะเย็นนะหลังจากที่ลงเล่นน้ำกันสนุกแล้วนะคะป้าปาโจกับแม่ก้อยแล้วก็น้องเกงกิก็นั่งกินขนมกันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็เตรียมตัวกลับไปที่บ้านนะคะ กลับไปที่ไซตามะค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวันนะคะ แล้วก็ร้อนด้วยนะคะ เกงกิก็เดินต่อไปไม่ไหวนะคะ ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านค่ะที่สถานีรถไฟนากาโทโร่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆค่ะ เดินทั้งวันก็ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามะมาก้อยกับปาปาโจน้องเก้งกิก็จะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปที่อื่นบ้างที่เราไม่เคยไปนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
じゃあ、これは長瀞から
อืม
熊谷までね、
อืม
片道ななひゃくはちじゅうえ
ได้แล้วนะ
ん。に元気の願いを書くね。はい。
เดี๋ยวจะเขียนให้เกงกินะคะ
なんて書こうか。
เขียนแขวนไว้ที่
ここに書いてあるね、こ
โอเคทานาบาตะ
う。これは短冊ね。短冊。
ตันจัก
短冊に七夕のお願い事を書こう。お願いを書いたら短冊を笹に飾ってね。これ笹。
อือฮึ
笹は竹に似てるけど竹じゃない。
อือฮึ
はい。
はい。ロケットに乗れますように。
ロケットに乗りますように。
元気。
元気。
はい。このワイヤーをここにつけて。ミッティかまか。はい。元気どっかつけて、ここに。はい。ここにつけて。こうやってつけて、こうやって。はい。縛って。そう。
ที่นั่งรอรถไฟนะ อีกประมาณยี่สิบนาที ห้ามออกเส้นเหลืองนะลูก มันมานั่งแล้ว เกงกิขึ้นรถไฟแล้ว จับป้าปาหลังจากขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เล่นเอามาม๊าก้อยกับป้าปาโจ แล้วก็น้องเกงกิเหนื่อยกันมากเลยนะคะ เราก็จะค่อยๆกลับบ้านนะคะ แบบเดิมนะคะ ทางเดิมวิธีเดิมที่เรามาค่ะ ก็เดินไปช้อปปิ้งไปเรื่อยเปื่อยนะคะ จนกระทั่งถึงบ้านหมดแรงเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้มาม๊าก้อยป้าปาโจน้องเกงกิก็พามาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูคุณคุณป้า
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ